สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะฮะ เสวนาภาษาเกษตร กับผมเจ้าชายตำบักหุ่ง เจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้ เอกชนะชุติยานนท์ครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ นะฮะ ผมจะนำเรื่องที่ หน้ามือไปหลังมือ มาสัมภาษณ์ ทำไมถึงบอกว่าเรื่องหน้ามือไปหลังมือ มาสัมภาษณ์ ก็เพราะว่าสถานการณ์โควิด สถานการณ์โอไมครอนอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เศรษฐกิจพัง รวมถึง นายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์จันทร์โอชาและก็คณะรัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะฮะ บริหารประเทศไทยมาก็จะ10 ปีอยู่แล้ว ก็ไม่มีทีท่าว่า พืชผลทางการเกษตรจะดีขึ้น มี อะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ก็ยังไม่ได้รับข่าวดีสำหรับเกษตรกร มีแต่ซ้ำเติมหนึ่งละหมูขึ้นราคาแพงไก่ขึ้นราคาไข่ขึ้นราคา ทุกอย่าง รวมถึงราคาน้ำมัน และก็สินค้าของนายทุนบ้างอะไรต่างๆขึ้นราคา นะฮะ แต่พืชผลทางการเกษตรเนี่ย ถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ถูก กดราคาตกต่ำลง นั่นก็หมายถึงว่า มีการไป กด ตลาด เขาเรียกว่าเป็นการกักตุนหรือเปล่า หรือเกิดจากหน่วยงานไหนหรือเกิดจาก กลุ่มใดนะครับที่ทำให้ ราคาทางพืชผลทางการเกษตรมันผันผวนตกต่ำมาก เกษตรกร ทำการเกษตรแบกภาระในค่าน้ำมันแพง แบกภาระในการขนส่งที่แพง แบกภาระต้นทุนที่แพงนั่นเอง ค่าแรง นะฮะ พืชผลทางการเกษตรต้องใช้ปุ๋ยปุ๋ยก็ต้องแพงกระสอบละเป็นพันนะฮะพันกว่าบาทก็มี แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดให้ฟังเนี่ย มันตลปัดอย่างไร เรื่องของขิงครับท่านผู้ชมครับ ผมได้เดินทางไปที่ ตำบลเข็กน้อย ซึ่งขึ้นกับอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งชนกลุ่มน้อยหรือว่า เผ่ามง หรือกลุ่มชาติพันธุ์ ทำการปลูกขิงเยอะมากทีเดียว ซึ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ขิงนี่ราคากิโลกรัมละ200 บาทถึง200 กว่าบาทบางช่วงนะฮะ แต่เอาละเกษตรกรอาจจะได้ 20-30 ก็ว่ากันไป ผมไปสอบถามมาว่าสถานการณ์ณวันนี้ทำไมถึงเกิด การเรียกร้องราคาของเกษตรกรที่ปลูกขิงนะครับ และก็เกิด แรงกระเพื่อม ติดหนี้ครัวเรือนมาก ค่าครองชีพสูง หนี้สินทางครัวเรือนก็เยอะต้นทุนทางการเกษตรลงทุนไปแล้วนะครับ กลับมาไม่ถึง 10% ที่ควรจะได้ มีการเรียกร้องให้หน่วยงานที่ กำกับและดูแลอยู่รวมถึงรัฐบาลชุดนี้แหละครับหลายๆกระทรวงทบวงที่ ดูแลทางพืชผลการเกษตรนี่นะฮะ ได้รับผลกระทบมากเลยทีเดียว ถ้าเราพูดถึงว่าเมื่อก่อนในขิงในกิโลหนึ่งเนี่ย 10-20 บาท นั่นคือเราซื้อบริโภคนะครับ มาช่วงหนึ่ง ที่กระแสเราใช้สมุนไพรนี่ดูแลกำกับ ในเรื่องของไวรัส เป็น antioxidant ไวรัสเป็นการทำให้ร่างกายทำให้ปอดเราแข็งแรงดูดีขึ้นมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกันต่อไอ้ไวรัสตัวนี้ ได้ดีขึ้น ขิงจึงมีราคาสูงมาก นะฮะ วันนี้ผมเดินทางไปพบกับ ผู้นำ ตำบลเข็กน้อยและก็กลุ่มที่ปลูกขิงเนี่ยนะครับชาวบ้านนะฮะ แล้วก็ท่านรองนายกท่านเกตศิลา แซ่หว้านเนี่ยนะฮะท่านก็ ออกมาพูดมาคุยให้การต้อนรับและก็เล่าให้เราฟังนะครับว่า ทุกวันนี้ หนี้ครัวเรือนของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ปลูกขิงอยู่เนี่ย ตกเป็นล้านๆนะครับ ราคาขิงที่ขายอยู่นั้น ก็ถูกพ่อค้าคนกลางมากดราคาไม่ถึง10 บาทครับ ซึ่งราคาควรที่จะอยู่ได้จริงๆเนี่ย20 บาทถือว่าอยู่ได้ นะครับ วันนี้เกษตรกรจึงต้องช่วยเหลือตัวเองก็คือเอามาวางขายเป็นของฝากตามข้างทางข้าง จัดงานขิงแห่งชาติขึ้นมา ของกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเขกน้อยนี่นะครับ ก็รวมกันใครมี แรงที่จะขายก็ขายไปขุดออกมาเพื่อเอามาขาย วางขายอยู่กิโลละ15 บาท นะครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อในตลาดปลายทางนี่ก็จะอยู่ที่20 บาท25 บาทประมาณนี้ แต่พ่อค้าคนกลางเนี่ยนะฮะเข้าไปซื้อเนี่ย 3-4 บาท นะครับ ถือว่าเขาอยู่ไม่ได้ต้นทุนมันสูงนะการปลูกขิง ซึ่งผมไปสัมผัสเองเนี่ย ไร่ขิงเหล่านี้นะครับ เขาจะปลูก ไม่ใช่ที่ราบนะฮะซึ่งที่สูงเนี่ย ลงมา จึงมีค่าขนส่งค่าน้ำมันมันขึ้นเนี่ยมีผลกระทบมาก และก็ หัวพันธุ์ขิงเนี่ยนะครับก็แพงนะฮะ ลงทุนไปก็ไร่หนึ่งก็เป็นแสนนะเขาบอกอย่างนี้นะครับ ไร่หนึ่งเป็นแสนคนหนึ่งก็ปลูก10 ไร่20 ไร่ก็มี เป็นแสนก็แสดงว่าถ้า10 ไร่นี่ต้นทุนก็อยู่ประมาณล้านกว่าบาท รวมค่าแรงค่าอะไรด้วยนะครับ แต่วันนี้ขายแล้วนี่ไร่หนึ่งเนี่ย ยังได้ไม่ถึง 50,000 บาท ขาดทุนนะครับย่อยยับ จะเป็นกระทรวงพาณิชย์เข้าไปดูสักหน่อย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปดูหน่อย ผู้กำกับดูแลต่างๆหน่วยงานของรัฐบาล ของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็น่าจะเหลียวแลหน่อยนะฮะ ไม่เฉพาะขิงอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับหลายๆพืชหลายๆอย่างข้าวสารอาหารต่างๆพวกนี้ดูแลหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่า ตอนนี้ คนจน ใกล้จะหมดแล้วในประเทศไทยอย่างที่ท่านได้เคยตั้งนโยบายไว้ว่า คนจนอีกไม่นานถ้าไม่เกิน10 ปีจะหมดไปจากประเทศไทย ตอนนี้ไม่มีคนจนแล้วครับ คนจนจริงๆตายหมดแล้วนะฮะไม่มีจะกิน นะครับละหกละเหินละเหละฮอน ถึงกับเสียชีวิตก็มี โดนยึดที่ยึดทางไม่มีจะกินเลยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หนี้สินลุมเล้ามากมาย เสียงสะท้อนย้อนกลับมาตรงนี้ก็หมายถึงว่าขิงนี่นะครับ ซึ่ง เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ถูกส่งออกเป็นรายได้นำเข้าประเทศ มากพอสมควรนะ ถ้าขิงอ่อนเนี่ยซึ่งขายกันอยู่ในตลาดก็30 บาท20 บาทพวกนี้นะฮะ แต่เกษตรกรได้อีกราคาหนึ่ง น้อยมาก เป็นธรรมดาครับการค้าขายต้องมีกำไร ซึ่งขิงแก่ ใช้เวลา9 เดือนนะฮะ ระยะเวลา เดือนแรกจนถึงเดือนที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่าดูแลค่าบำรุงรักษาค่า ต้องดูแลใส่ใจเขา พอไปขุดขึ้นมาก็ต้องจ้างคนขุดนะครับ ถ้าขันจะจ้างคนขุดก็ค่าแรงก็ไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เกษตรกรจึงเอามาวางขายกัน นะฮะวางขายกันกิโลละ15 บาทท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวเข็กน้อย แคมสนนะฮะขึ้นไปทางเขาค้อขึ้นไปทางบ้านแยงจะออกทางพิษณุโลกถ้าเจอนะครับ อุดหนุนกันหน่อยครับ นะอุดหนุนกันหน่อย นี่คือเสียงสะท้อนย้อนกลับมา ที่ผมได้ไปสัมผัส วันนี้ผมจึงจะต่อสายถึง ท่านรองนายกอบต.เข็กน้อย ท่านเกตศิลาแซ่ว่านนะครับ ซึ่งจะให้ รายละเอียดได้ดีกว่าผมที่พูดอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดมาคุยกันกับ ท่านรองเกตศิลาแซ่ว่านครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ